ในภาษา Rust นั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้งานการกำหนดตัวแปรที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ เราจะใช้งานอยู่ 2 ตัวก็คือตัว constant แล้วก็ตัว static 2 ตัวนี้จะนิยมเขียนนะครับตัวแปรที่สร้างขึ้นเนี่ยเป็นตัวใหญ่ แล้วก็ใช้ตัว underscore นะครับในการเป็นวรรค โดยทั้ง 2 ตัวนี้นิยมเขียนนอกตัวฟังก์ชัน main หลักนะครับ ตัว constant นี้เป็นการกำหนดตัวแปรที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่า value ของมันได้ภายหลัง สมมุติว่าเราลองเอานะครับตัว my number เนี่ยมาเปลี่ยนแปลงค่า value สมมติว่าเป็น 20 แบบนี้ มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ หรือว่าตัว my day ที่เป็น static ลองเปลี่ยนนะครับเป็น value ใหม่ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้เช่นกัน ความแตกต่างของ 2 ตัวนี้ก็คือตัว constant และตัว static นะครับ มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ แต่ตัว static นี้จะมีความพิเศษก็คือมันจะ fix ตำแหน่งการเก็บข้อมูล ก็คือตำแหน่งที่เก็บข้อมูลมันไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเอง ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องกำหนด Data Type ของตัวแปรด้วย อย่างเช่น u 32 bit นะครับ หรือว่าเป็นตัว array นะครับ and str string แล้วก็จำนวน ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ type แบบนี้แล้วเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ type มันก็จะบอกว่า error นะครับ error missing type นั่นเอง เราต้องใส่ type ไปทุกครั้ง เสร็จแล้วลองมาดูนะครับ สมมติว่าเราเขียนตัวแปรตัวนี้เป็นตัวเล็ก สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันบอกว่า should have an uppercase name ก็หมายความว่าตัว constant เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องนะครับ เราควรที่จะต้องกำหนดให้มันเป็นตัวอักษรตัวใหญ่